สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยากจะแนะนำ วิธีการที่ single mom จะใช้ชีวิต ดูแลลูกและดูแลตัวเองให้ดีนะคะคำแนะนำเนี่ยเป็นสิ่งที่อาจารย์ก็แบบว่ารวบรวมมาจากการที่อาจารย์ได้ดูคนไข้วันนี้ก็ดู สองสามคนที่เป็น single mom แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะแนะนำ single mom ที่ไม่ได้มาหาอาจารย์นะคะเพื่อจะได้ สามารถใช้ชีวิตได้ดีขึ้นอาจารย์ก็มีข้อแนะนำที่อาจารย์แนะนำผู้ที่มาหาอาจารย์ก็จดเอาไว้นะคะมีสิบข้อทั้งหมดนะคะ single mom สมัยนี้นะ ที่พบมากที่สุดก็คือเคสที่ ต้องมาเลี้ยงลูกตามลำพังเนื่องมาจากการหย่าร้างหรือแยกทางและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กรณีที่สามี ไปมีผู้หญิงคนใหม่นอกใจพูดง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือคุณจะต้องสงบกับอดีตนะคะเรื่องราวที่ผ่านมา คือเรื่องราวที่ผ่านมามันมากมายแล้วก็มันทำให้คุณหมดกำลังใจทำให้คุณเศร้าสร้อยบางคนก็เป็นโรคซึมเศร้านะคะ แต่ในที่สุดนะคุณจะต้องก้าวผ่านมันไปนะคะคุณจะไปจมอยู่กับอดีตอันปวดร้าวไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยใช้คำว่าสงบกับอดีตหมายความว่าเราไม่ กลับไปคิดถึงมันวงเล็บคิดถึงได้นิดหน่อยเป็นครั้งคราวโอเคนะคะ เอ่อเราไม่ไปเศร้าสร้อยอยู่กับมัน อดีตมันจบไปแล้วมันผ่านไปแล้วปีนี้ปีสองพันยี่สิบสองนะคะคุณอาจจะแยกทางกันเมื่อห้าปีที่แล้วสองปีที่แล้วแต่ปีนี้ปัจจุบันนี้ เหตุการณ์มันจบไปแล้วเพราะฉะนั้นจงสงบกับอดีต คิดถึงมันได้แต่อย่าให้อดีตมาทำร้ายเรานะคะ อันที่สองก็คือ คุณต้องคิดอย่างนี้ค่ะ ว่าคุณไม่มีเขาอ่ะ ชีวิตของคุณไม่ได้แย่ เพราะว่า single mom หลายคนนะคะ จะคิดว่าโอ้ยชีวิตของเธอชีวิตของฉันน่ะ ขาดเข้าไป ฉันแย่เลยไม่มีใครช่วยเลี้ยงลูกการเงินก็แย่ลงนะคะแต่อาจารย์จะบอกคุณว่า ไม่มีเขาอ่ะชีวิตของคุณก็ดีได้นะและบางครั้งไม่มีเขาชีวิตของคุณดีกว่าเดิม คุณจะไปเสียเวลาทำไมกับการที่จะอยู่กับคนที่ไม่ซื่อสัตย์กับคุณ คนที่ไม่ดีกับคุณคนที่ทำร้ายคุณนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาชีวิต ไปกับคนที่ไม่มีคุณค่าพอ ให้คิดว่า เมื่อเราแยกทางกันขาดเข้าไปชีวิตฉันไม่ได้แย่ และขาดเข้าไปชีวิตของฉันดีขึ้นเพราะว่าฉัน ไม่ต้องมาดูแลเขานะไม่ต้องมาเสียพลังงานกับเขาซึ่งไม่เห็นคุณค่าของตัวฉันนะ นี่เป็นข้อที่สองที่อาจารย์อยากให้คุณคิดเพราะอาจารย์เจอ single mom ที่รู้สึกชีวิตแย่ที่ขาดอีกคนหนึ่งไปนะคะ อันที่สามอาจารย์จะแนะนำคุณว่า คุณอย่า อ่อนแอนะคะ คุณต้องเข้มแข็ง คุณคือผู้หญิงแกร่ง คุณคือผู้หญิงแกร่งที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ คุณจะดูแลตัวเองได้ คุณจะดูแลลูกได้ คุณจะดูแลครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ของคุณได้ คุณจะมีความสุขได้นะคะ คุณต้องเปลี่ยน mindset ของคุณ คือกระบวนการคิดของคุณ ไม่ใช่เป็นกระบวนการคิดของคนที่พ่ายแพ้สงสารตัวเอง อ่อนแอ ไม่เอานะคะ เราก็สองมือสองเท้าเหมือนกัน แล้วคุณต้องจำเอาไว้ว่าก่อนที่คุณจะเจอเขาแต่งงานกับเขาหลงรักเขาเนี่ย คุณก็อยู่ตัวคนเดียวของคุณจริงไหม บางทีอาจารย์ต้อง ต้องเตือน single mom หลายคนว่าก่อนที่คุณจะมาเจอเขาอ่ะ เมื่ออายุ ยี่สิบห้า เนี่ย คุณอยู่มาเองได้ตั้งเท่าไหร่นะ ถ้าไม่นับที่อยู่กับพ่อแม่นะ เอาตีซะว่า สิบห้า ปี คุณอยู่มาเองตั้ง สิบ ปี คุณก็อยู่ได้นะ เพราะฉะนั้นคุณจะอยู่เองต่อไปได้นะคะ นี่เป็นข้อที่สามที่อาจารย์อยากบอกนะคะ ฉันคือผู้หญิงแกร่งนะ อันที่สี่คือคุณต้องมองสิ่งดีที่คุณมีนะคะ อาจารย์ได้ให้คำปรึกษา single mom หลายคนแล้วอาจารย์ก็พบว่าสิ่งหนึ่งที่เธอขาดไปก็คือการมองเห็นสิ่งดีๆที่ยังมีอยู่ในชีวิต single mom หลายคนจบปริญญาเอกเนี่ยมีการงานดีๆทำแต่ปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความเศร้าที่ว่าขาดบางสิ่งคือขาดเข้าไปอ่ะไม่ใช่ คุณมีหลายอย่างที่ดีชีวิตของคุณมีเขาเรียกว่ามีต้นทุนที่ดีแล้ว เพราะฉะนั้นคุณ build up หรือเสริมสร้างตัวเองจากต้นทุนตรงนั้นนะคะ คุณเรียนสูง คุณมีการงานดี คุณเป็นคนบุคลิกดี คุณสุขภาพดี อันนั้นสำคัญมากแล้ว ถ้าคุณยังไม่มีอันนี้ คุณก็เพิ่มเติมนะคะ คุณก็หางาน เขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้มีโอกาสที่จะสร้างงานต่างๆนะคะ คุณ ถ้าคุณค้นหาโอกาสคุณจะต้องทำได้แน่นะคะ ข้อที่ห้าคือ คุณต้อง set goal คือตั้งเป้าหมายในชีวิตให้ถูกต้อง คือจริงๆชีวิตของคนเรามันแบ่งเป็นช่วงๆ เขาเรียกว่ามันเป็น stage ของชีวิตหรือเป็นระยะนะคะ ช่วงชีวิตหนึ่งๆเนี่ย เป้าหมายของเราก็เปลี่ยนไป ถ้าลูกยังเล็ก เราอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบถึงสี่สิบ ปี เป้าหมายของเราก็คือเลี้ยงลูกใช่ไหมคะ ต่อมาเราก็ เลี้ยงลูกในขณะเดียวกัน ก่อนหน้าที่จะมีลูกแล้วก็เป้าหมายของเราก็คือ build up เสริมสร้างตัวเองให้เป็นคนเก่ง มีความรู้ มี มีการงานที่ดี การงานที่มั่นคง แล้วก็เรียงเป้าหมายของเราไปอย่างนั้น ต่อไปเป้าหมายเมื่อลูกโตขึ้นแล้ว เป้าหมายอาจจะเป็น ทำให้ฐานะดีขึ้น การเงินดีขึ้น เป้าหมายของแต่ละช่วงชีวิตก็ต่างกันไป ในช่วงที่คุณมีลูกเล็ก เป้าหมายจะต้องเป็นการเลี้ยงลูกให้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเซตเป้าหมายเอาไว้ว่าคุณจะต้องมีงานการที่ดีทำเลี้ยงแล้วมีเวลาเลี้ยงลูกพอ นั่นก็จะเป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะว่าหลายคนตั้งเป้าหมายไม่ถูกนะคะ หลายคนตอนเป็น ตอนมีลูกเล็กก็มาเซตโกว่าฉันจะต้องมีบ้านใหญ่มีรถแพง อันนั้นไม่ใช่เลยนะคะ บ้านใหญ่และรถแพงนี่ค่อยทีหลัง เลี้ยงลูกให้ดีก่อนนะคะ นั่นคือตั้งเป้าหมายเป็นระยะระยะนะคะ พอลูกจากอกไปแล้วเป้าหมายก็คือทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองและสังคม คุณสามารถทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง เดี๋ยวนี้มีช่องทางเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเซตเป้าหมาย set goal ในแต่ละช่วงของชีวิตให้ดี เราจะได้ไม่สับสนนะคะ ข้อต่อไปข้อหกนะคะคือ set priority นะคะคำว่า set priority หมายความว่า ดูว่าอะไรจะต้องทำก่อนทำหลัง ทีนี้อย่างที่อาจารย์บอกไปอ่ะบางคน set priority ไม่ดี มาหาเงินก่อนตอนที่ลูกกำลังเล็กอยู่นะคะ แล้วก็ในที่สุดก็ไม่ได้ดูแลลูก แล้วก็ในที่สุดเหมือนสูญเสียลูกไป เพราะว่าพอเราไม่ได้เลี้ยงลูกให้ดีเนี่ยนะคะ ลูกก็มีปัญหา แล้วก็ ชีวิตของเด็กเนี่ยนะคะ มันรอไม่ได้ พอลูกมีปัญหาในที่สุดคุณเข้าไป ถ้าคุณทิ้งไว้นานๆ คุณจะไม่สามารถเข้าไปแก้ได้ดีพอ เวลาคุณห่างจากลูกไม่เข้าไปเชื่อมโยงกับเขาเนี่ย พอคุณจะมาเชื่อมโยงอีกทีเขาโตแล้วเขาไม่ยอมเข้าหาคุณแล้ว เพราะฉะนั้นการ set priority ในชีวิตเป็นเรื่องสำคัญ อะไรต้องทำก่อน อะไรต้องทำหลังนะคะ set priority ในแต่ละเดือนแต่ละ สัปดาห์นั่นก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน บางทีเดือนนี้จะต้องทำอย่างนี้ก่อน แล้วเรื่องอื่นๆที่ไม่สำคัญก็เอาไปทีหลังก็ได้นะคะอันนี้วางแผนให้ดีนะคะ คุณจะได้ไม่เหนื่อยเกินไป แล้วจะได้ไม่วุ่นวายใจ และจะแนะนำว่าคุณก็เซตของที่จะต้องทำลงไปในกระดาษนะคะ มีสมุดหนึ่งเล่มที่จะเขียน สิ่งที่คุณต้องทำในหนึ่งเดือนในหนึ่งวันในหนึ่งปีอะไรอย่างนี้นะคะ ชีวิตจะได้แบบว่ามีเขาเรียกมี structure หรือมีโครง ที่เราจะก้าวเดินไปแล้วเหมือนกับแผนที่นะคะ จะได้รู้ว่าอ๋อแผนที่ฉันกำลังจะเดินไปทิศไหน จะได้ไม่หลงทางนะคะ ข้อเจ็ดนะคะ อาจารย์อยากให้คนที่เป็น single mom เนี่ยได้พักนะ คุณอย่าเหนื่อยเกินไป เพราะว่า ถ้าคุณเหนื่อยนะคะ คุณจะซึมเศร้าได้ เดี๋ยวนี้เราพบว่าถ้าเราปล่อยให้ตัวเองทำงานเหน็ดเหนื่อย ร่างกายไม่ได้พักผ่อนนอนดึก ทำแต่งาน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 ในที่สุดคุณจะหมดแรง พอหมดแรงเนี่ย พูดง่ายๆว่าสเตียรอยด์หลั่งออกมา ฮอร์โมนสเตียรอยด์หลั่งออกมาแล้วทำให้เราต้องสู้ เพราะเวลาเราทำเหนื่อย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 เนี่ยเราต้องสู้นะ ภาวะที่สเตียรอยด์หลั่งออกมานานเนี่ยในที่สุดนำไปสู่ภาวะซึมเศร้านะคะ เพราะฉะนั้นคุณจงพักผ่อนนะคะ อันที่แปดคือคุณต้องดูแลตัวเอง คุณอย่าปล่อยให้ตัวเองทรุดโทรม อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นยายเพิงอะไรทำนองนี้ไม่ได้นะคะ คุณต้องดูตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดี แต่ไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเงิน โอ้ยทำเล็บทำผม แล้วก็ทำหน้าอะไรที่แพงๆ เพราะว่า set priority ในชีวิตช่วงอย่างนี้ single mom ที่มาหาอาจารย์มักจะเป็นช่วงที่กำลังเลี้ยงลูกนะคะ เรื่องลูกเป็นเรื่องที่สำคัญต้อง เก็บ ออมเงิน รู้จักออมเงินนะคะ ค่าโรงเรียนของลูกอะไรที่ต้องใช้ในยามเจ็บไข้นะคะ คุณต้องทำตรงนั้นก่อน การที่ดูแลตัวเองไม่จำเป็นจะต้องไปใช้เงินแพงๆนะคะ คุณแค่เซตเวลาออกกำลังกาย กินอาหารที่มัน healthy diet นะคะ แล้วก็คุณก็ พักผ่อน เพื่อให้ตัวเองสุขภาพจิตปลอดโปร่งพอ มีความสุขพอนะคะ นั่นคือดูแลตัวเองนะคะ แล้วข้อเก้าอาจารย์คิดว่าสำคัญมาก คือถ้าคุณมีลูก คุณอย่าสงสารลูก อาจารย์เจอหลายเคสเลยนะคะที่ข้างในใจลึกๆสงสารลูกพอคุณสงสารลูกแล้วเนี่ย คุณก็จะไม่สามารถที่จะสร้างระเบียบวินัยให้เกิดขึ้นในตัวของลูกได้คุณก็จะหย่อนวินัยพอคุณหย่อนวินัยแล้วเกิดอะไรขึ้นเด็กก็จะ ไม่เรียนรู้วินัยเด็กก็จะเป็นคนเขละเลยนะคะการควบคุมตัวเองก็จะไม่ดี สั่งตัวเองบังคับตัวเองไม่ได้ไม่มีแรงไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีพลังในตัวเองที่จะ บอกตัวเองให้ก้าวไปต้องทำนู่นทำนี่ให้เสร็จคือไม่มี determination ในตัวเอง เพราะ determination หรือพลังในตัวที่จะบอกให้ตัวเองมีความมุ่งมั่นเนี่ยนะมันมาจากการที่เราสร้างวินัยนะคะเพราะฉะนั้น